Zwischen Wolkenkratzern durchs Nightlife, Backspiegeln die Skyline, Rollen sechs sechs ohne Verdeck, erzähl uns nichts über Lifestyle. Zwischen Wolkenkratzern durchs Nightlife, Backspiegeln die Skyline, Rollen sechs sechs.
มาโอเคฮะ กลับมาว่ากันต่อฮะกับ Uncharted นะฮะ อี พี ที่ อี พี ที่ หกนะ สำหรับวันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่หกกันแล้วนะครับ มาไม่พูดพร่ำทำพระแสง ใกล้จะจบแล้วนะ จูจูจู
It looks like they almost finished loading up. We better get going.
เอาฮะ
Come on.
Come on going on ไปกันเลยดีกว่า อารีนาเธอต้องรอ หล่อนต้องรอฉันนะ นั่นไงครับ เครื่องบินเจ็ต แซด สามเจ็ดศูนย์ ไม่ใช่เว้ย เอช สามเจ็ดศูนย์ เอ็ม เอช ที่ว่าหายสาบสูญไปในน่านฟ้า แถบ ทาง
All right.
ทางไหนลืมแล้ว
Looks like it's a straight shot from here.
มองดูนั่นสิ
Yeah.
มัน
I'm gonna, uh, I'm gonna climb to the top, then I'll help you over.
เข้าไปยากมากอะ เอาละ เดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปข้างบน
All right.
โอเค
Keep me covered.
Okay.
เดี๋ยว เธอโคเรตให้ฉันนะ โคเรตก็หมายถึงคบกันนะฮะ
Hey, what are you... What are you doing?
เฮ้ย มึงจะทำอะไรอะอารี
Elena, listen.
Damn it, I knew you would try something
นามึงฟังกูนะ
No,
like this.
don't.
กูรู้
Please.
ไม่ ได้โปรด ไหนบอกจะคุ้มกันให้ไง
Let's be honest. <laughs> This is a,
เดี๋ยวฉัน กลับมา
this is a million to one shot.
แต่นี่มัน มันเป็น ร้าน
When I almost lost you before, I,
You're not...
หนึ่งล้าน อะไรวะ
I just can't do that again.
แต่ฉันไม่มีทางเลือก
So take that Jeep over there and get the hell out of here, all right?
เห็นไหม เห็นรถนั่นไหม
While you can.
ขนาดนี้เธอสามารถ ทำได้นะ
You haven't got much time.
โอเค ฉันจะรอเธอ
Go.
กลับมานะ ไป อารีนานี่ ขอสปอยหน่อยนึงนะ เป็น จะไปเป็นเมียเด็กซ์ในภาค ต่อไปนะฮะ ภาคที่สี่นี่ไม่ทราบว่าจบหรือยัง Reverse Unlock นะฮะ คือผมต้อง เฮ้ย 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 Get up the here เอ้ย เฮ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ สามเหลี่ยม เฮ้ย อีกตัวนึง หลบก่อนครับ เอ้ยทำไมปืน ผมว่าผมมีปืนอาวุธหนักแล้วแต่ทำไมกลับมา เป็นอาวุธขี้ร้ายกว่าเดิมหรอ อาวุธมันต้องหนักกว่านี้ดิ ไปเด็ก สวัสดีคนดู Quality User ด้วย เราต้องไปทางนี้ฮะ เห็นเราเราเห็นตัวโค้บด้วย ผมต้องไปใช่ไหม ฉันต้องไปแล้วใช่ไหม เกาะตรงไหนอ่ะ นี่ไงอารีนา
Girl.
I got you, come on!
มาเร็ว
Hey!
ไอ้
Deja vu, right?
Yeah.
ยา
Just get me up to the landing gear!
Okay.
เอโค เอาไงครับผมต้องโดดตรงไหนฮะ เอโค อ๋อนี่ไง
Careful.
Keep it steady!
เอาอีก เร็ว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  โดดได้ยัง
To the right! More this way!
เอาละเอาละ
A little closer!
Jump now!
No more!
อุ้ยโหขึ้นโอ้โห
Oh, God!
ทันเวลาพอดี ตอนนี้เราจะทำการปล้น เรือบินนะฮะ จัดจัด เอาเอาเอง รอก่อน stream ก่อน อะไรโอ้ย chapter ที่สิบเจ็ดวันแล้วครับ Slow Way มาแล้วครับ chapter ที่สิบเจ็ด
ยังมาไปไหนวะ
อืมกุญแจมอเตอร์ไซค์อยู่กับรถ Slow Race chapter ที่สิบเจ็ดนะฮะผมไม่ทราบว่าเกมมีกี่ chapter วะ ภาคที่แล้วมันมียี่สิบหก chapter เย็ดเปียด เฮ้ย อู้ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมดิ เฮ้ย โอ้โหเปิดท้ายคลองถม อืออืออือสามเหลี่ยม ย้อย ปืนล่วง เนตมึง มา หน้าตรง มาดิสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามสี่เหลี่ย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 มสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม อือเอียง แค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดันมันลง ไม่ตายว่ะ อ๋อนี่เหรอ เอ้ย อี แวบ โดนโน เอ้ย ไปดิ ไปเด็ก ปืนมา ปืนไหมกู เออไปไปไป รถสิบล้อจะตกแล้วครับ เฮ้ย แตก เฮ้ย โอ้ยมันมีหลายตัวว่ะท่านผู้ชม อารมณ์เหมือน จี ที เอ อะสู้กันบนเครื่องบินอะ เป็น จี ที เอ อยู่ครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ โอ้ไม่มีระเบิดให้ผมสักลูกเลยเหรอ เฮ้ย ขอระเบิดสักลูก อ้าว เออ อ้าวเฮ้ย ไม่นะเว้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ตายแล้วเนี่ยไม่ ไม่มีพาราชูทเนี่ย X X X เออ เออ ชิบหายแล้วสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพาราสูตร พาราสูตรกลางดิบุ๊บ โอ้โห
Oh, thank God.
โอ้โหโอ้ไม่ก็ขอบคุณพระเจ้า แม่งขอบคุณพระเจ้าทั้งเรื่องทั้งที่ว่ากูเป็นคนเล่นมึงต้องขอบคุณกูดิ
Oh, no. Oh, this is not good.
โอ้ไม่ แต่คิดด้วยไม่คิดว่ามันจะดีดีขนาดนี้ รับ ใคร สวัสดีทเวนตี้โฟยูตี้ เอ้ยไม่ใช่นะโฟทีน อุ้ย เอาละฮะ มาถึงเขต ภาคตะวันออกกลางเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคครับไป
Okay, gotta think. Keep my head.
ไปกันต่อ
Just head to the wreckage and see what I can find. Maybe some water. Something.
ฉันต้องไปหาน้ำ อ้าว มึงจะบอกว่าน้ำมันเอียง อ๋อ คัตซีนครับท่านผู้ชม รอยเท้า ตายยากจริงนะเด็กอ่ะ ผมว่าภาคสามนี่ก็โอเคว่ะเอ้ยนี่ไง ปึ๊บ โอ้โห นี่เนี่ยที่อยู่ใน เอ่อเขาเรียกอะไร cutscene หรือว่าอยู่ในปกอ่ะเขาอะ ได้ เอ เค มาแล้วครับหนึ่งกระบอก target ต่อไปคือที่ไหนครับ
Perfect.
เยี่ยมันช่างเป็นอะไรที่
Here we go.
perfect ที่สุด Hey we go อะโอ้โห น้ำไม่มี ไม่ตายกลางทะเลเหรอ นาธาน เด็ก เออ โอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ผมว่ามีตายกลางทางแน่เลยอะ เอ้ย ไปเดินต่อ เดินต่อไม่ได้ว่ะ มันให้หยุด สวัสดีคุณพานุเทคด้วยนะครับ สวัสดีครับ เหลือเชื่อ <laughs> ขอมุมกล้องทางนี้ได้ปะเออ ไปฮะ มันต้องไปเจอต้นโป๊ยเซียนบ้างดิ อยู่ในทะเลทราย ทะเล เอ่อ ซาฮาราใช่หรือเปล่าวะ เรียบร้อยครับ คัตซิน มา อ้าว ไม่ใช่ เฮ้ย เราเจอแคมป์ ดูเหมือนเป็นแคมป์ หวังว่าตรงนั้นจะมี หยดน้ำเล็กๆให้เรานะ เอาละ
Hating the sand. Okay. So hot. I just find some,
โอ้ โคตรร้อนเลยอ่ะ
some water. Some water.
ฉันต้องหาน้ำ มันต้องมีแหล่งน้ำ ณที่ไหนที่หนึ่ง
Wow.
ว้าว เฮ้ย นี่ไงครับ
Oh, thank God.
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ใครมาขุดไว้วะ เอาละ สามเหลี่ยม
Bring it on up.
เราจะไม่รอช้าครับ สามเหลี่ยม
<laughs> I don't care if it's cold or not.
<laughs> มีน้ำหรือไม่
God damn it.
จิบหายแล้ว
Shit.
ดูเหมือนจะหมดหวังไร้ที่หนทางนะ ตอนนี้เด็ก
You gotta be kidding me.
เฮ้ย
Now what?
เอาละ เอาไงดีอะ ไปทางไหนอะ แผนที่ก็ไม่มี มืด เอ้ย ปึ๊บ
All right.
เฮ้ย
Where are you, Sully?
เธออยู่ที่ไหน ซอเล่ ซอลลี่อะนายอยู่ที่ไหน <laughs> เธออยู่ที่ไหน
Oh, come on, Nate. Is,
อ่า
is it right? It's the Big Dipper. Shit. Should have been in the Navy.
อืม ไอ้นี่บอกว่า อะไรวะ ในทหารเรือ เอ้ย เฮ้ย
I don't know who I'm talking to. I'm exhausted.
ฉันต้องคุยกับเขาอะ นั่นไง ซอลลี่ เงาซอลลี่ มาแล้ว เฮ้ย
Sully.
มีต้นเขียวๆได้ไงอะ โอ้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  ตอนนี้หมดเรี่ยวแรงครับ หมดแรงอ่อนล้าเหลือเกิน ยิบหายแล้ว มีน้ำ
How's that?
What that? What that the hell? นั่นไง
Just keep going. Just keep going.
โอ้ ย
What are the roots that clutch? What branches grow out of this stony rubbish?
Wait a minute.
Son of man, you cannot say or guess,
เดี๋ยว ก่อนนะ
Wait, is that the...
อ้าว
for you know only a heap of broken images,
It's the well.
where the sun beats and the dead tree gives no shelter, the cricket no relief, and the dry stone no sound of water.
เฮ้ย
God damn it, I've been going in circles. Shit!
เฮ้ย นี่เราเดินวนกลับมาที่เก่าได้ไงเนี่ย
Stupid, stupid, stupid.
คือเกิดภาพหลอนนะฮะ ว่าหิวน้ำ แล้วก็เดินกลับมายังที่เดิม
Only there is shadow under this red rock.
Come in under the shadow of this red rock.
เข้าไปลงไปข้างล่าง Red Rock มันแปลว่าอะไรวะเฮ้ยอะไรสีแดงๆ Red Rock ไอ้ตายแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ช่วยเด็กตายแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้ว คานแล้วอ่ะเอาเฮ้ย เดินไม่ได้ เอาเออตายแล้วล่ะ เฮ้ย control ไม่ได้วะอ่า อ่า ยืมไปบ้าน ทางนี้เกือบเดินได้เฉย
And I will show you something different.
โอ้
From either your shadow at morning striding behind you, or your shadow at evening rising to meet you.
Evening สวัสดีตอนบ่ายแล้ว
I will show you fear in a handful of dust.
แล้วพบกันอีกในกลางคืนอ๋อมันมานอนรอให้ให้มืดใช่ไหมความหมายใช่ขัดใจมาก โอ้
Just wanna keep.
ไปดิ เฮ้ย เอ้าภาคตะวันออกกลางตกดึกมันหนาวเหรอ
Just wanna lay down. Can't lay down.
Just can't lay down.
ใช่ไหม จัดเลดาวไป กูต้องลงไปข้างล่าง cutscene อีกแล้ว เมื่อไหร่กูจะได้บวก ตายเถอะครับ <laughs>
Nate!
เนท
Nate!
Sorry.
ชื่อซอรี่หรือซอรี่
Wake up.
Help me.
ลุกขึ้นมา
Come on, give me a hand.
ใจเย็นด้วย เอามือไหมกู อย่าช่วยมึงขึ้นมา ไอ้นี่ไม่ตายหรอกยังไม่โผล่ภาคสี่อยู่ ไอ้ซอรี่เนี่ย กดอะไรวะเปล่าวะ เอามือให้มัน อึ๊บ เออ ต้องกดว่ะ บางทีผมไม่ได้กดนะ เผื่อมันกด skip cutscene ไป
I'm looking for you.
อ
Couldn't find you.
ี
I don't know how long I've been out here. But I think...
ฉันคิดว่าฉันก็ต้องหาเธอให้เจอ
Sully?
ซอรี่
Sully?
เอ้า เป็นเพียงความฝันอีกแล้วครับ ไป
Okay. I can do this.
ฉันต้องทำมันให้ได้อะ โอเค can do this ไป cutscene อีก
Sully?
เฮ้ย เราเจอซุปเปอร์คาร์
I'm coming, Sully. Sully! Almost there.
ซอรี่ มึงอยู่ที่นี่ไหม
Oh my God. It's a village.
โอ้ ขอบคุณพระเจ้า นั่น มีหมู่บ้านด้วย โอ้โห เอาละ วิ่งได้แล้วครับ เราเจอหมู่บ้านแล้วฮะ วิลเลจ ไป ไม่อยากเชื่อว่ามีหมู่บ้านกลางทะเลทรายด้วย ปึ๊บปึ๊บ ใกล้ถึงแล้ว
Please don't let that have been a mirage.
ได้โปรด ให้ฉันได้อพยพไปที่หมู่บ้านก่อน
No.
เฮ้ย
Oh, shit.
โอ้ชิต
Ghost town.
หมู่บ้านร้างนะฮะ โกสทาวน์